ช่อนใหญ่ เมื่อกี้ช่อนไซโลครับกัด buzzbait King Frog กัดไม่โดนเหมือนจะโดนใบพัดมากกว่าครับถ้าโดนตัวเหยื่อ ผมใช้กบยาง King Frog นะครับไปตีซ้ำมันถ้ามันเมื่อกี้มันไม่โดนตัวเบ็ดผมว่ามันน่าจะเอานะ เดี๋ยวลองดู กัดแล้วครับ บอกเลยช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ ตอนแรกกัด buzzbait ครับไม่โดน นี่พอมาล้างแค้นด้วยกบยาง โหใสสวยเลย สวยงาม สุดยอด ตื้ออยู่ประมาณสักเกือบ10ไม้ครับรู้เรื่อง กบยางคิงฟ็อก โดดลงน้ำแม่งอยู่ไหมเนี่ย gripper ดีกว่า โอ้ย โดดลงน้ำตอนแรกมันกิน buzzbait ครับ ไล่มาถึงหน้าเรือเลยครับ ผมคิดว่ามันโดนตัว buzzbait ไปแล้วนะ น่าจะกัดโดนใบพัดนะครับ ก็เลยใช้กบยาง King Frog ตีซ้ำเข้าไปประมาณสัก10ไม้ครับ ได้เรื่องเลยครับช่อนเขาแหลมไซโล กบยาง King Frog ครับ มีตัวเป็นโดน ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ